สวัสดีค่ะ พบกับครูนกนะคะ ในรายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเรียนรู้ถึงการไทเทรตกรดเบสนั่นเองค่ะ ซึ่งความหมายของการไทเทรตนะคะ จะเป็นกระบวนการวิเคราะห์ทางเคมีค่ะ เพื่อคำนวณหาปริมาณกรดและเบสที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปคำนวณหาความเข้มข้นของกรดเบสที่ต้องการทราบค่าค่ะ ในการไทเทรตค่ะ เราจำเป็นจะต้องทราบอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันค่ะ จำเป็นที่จะต้องทราบความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ซึ่งเราเรียกมันว่าสารละลายมาตรฐานค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราจะนำเอาไปคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายอีกชนิดหนึ่งค่ะ และถ้าต้องการทราบภาวะที่กรดกับเบสทำปฏิกิริยากันพอดี เราจะเรียกมันว่าจุดสมมูลนั่นเองค่ะ ซึ่งจะพิจารณาได้จากการเปลี่ยนสีของ indicator ที่เติมลงไป นี่คือหัวใจของการไทเทรตค่ะ คราวนี้เรามาดูกระบวนการหรือวิธีการในการไทเทรตก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือเราจะต้องทำการเตรียมสารละลายค่ะ ที่เราไม่ทราบความเข้มข้นนะคะ ใส่ในขวดรูปชมพู่ค่ะ แล้วหยด indicator ลงไป 2-3 หยดนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะต้องไปเตรียมสารละลายอีกตัวหนึ่งค่ะ เราเรียกว่าเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะ บรรจุลงในบิวเรตซึ่งอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ ในตรงส่วนนี้สารละลายชนิดนี้เราจะทราบความเข้มข้นที่แน่นอนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราจะเข้าสู่กระบวนการของการทำการไทเทรตกรดเบสค่ะ ในหลักการนะคะเราจะมีวิธีการก็คือ เราจะใช้หลักการสังเกตของการเปลี่ยนสีของ indicator ค่ะ ที่อยู่ในขวดรูปชมพู่นะคะ และจะอ่านค่าปริมาณของสารละลายมาตรฐานที่ใช้ไปหลังจากพบจุดยุติค่ะ แล้วทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ซึ่งในการทดลองเนี่ยเราจะทำการทดลองอย่างน้อย 3 ครั้งนั่นเองนะคะ ในกรณีของสารมาตรฐานนะคะ หรือสารละลายที่เราทราบความเข้มข้นที่แน่นอน ซึ่งบรรจุอยู่ในบิวเรตนะคะ เราจะเรียกว่าไทแทรนค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ สารที่ไม่ทราบความเข้มข้นนะคะ จะบรรจุอยู่ในรูปชมพู่ เราเรียกว่าไทแทรนนั่นเองนะคะ ต่อไปหลังจากที่เราบันทึกข้อมูลจากการทดลองเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาข้อมูลนั้นมาทำการพลอตกราฟลงไปค่ะ กราฟที่แสดงการไทเทรตระหว่างกรดไฮโดรคลอริกกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ในรูปนี้นะคะเราจะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นสารละลายมาตรฐานค่ะ ดังนั้นเราจะเอาค่าปริมาตรที่วัดได้นะคะ มาเขียนกราฟก็จะได้กราฟเป็นรูปตัว S ค่ะ จะมีจุด 2 จุดที่ปรากฏอยู่บนกราฟนั่นก็คือจุดแรกค่ะ เรียกว่าจุดสมมูลหรือจุดสะเทินนั่นเองนะคะ ก็คือจุดที่กรดกับเบสทำปฏิกิริยากันพอดี มีค่า pH ตามภาพเลยนะคะ ก็คือเท่ากับ 7 ค่ะ และอีกจุดหนึ่งก็คือจุดยุติ คือจุดที่ indicator มีการเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู หรือจุดที่สิ้นสุดการทดลองซึ่งครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ดังนั้นในการไทเทรตกรดแก่และเบสแก่นะคะ ช่วง pH ที่เปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 11 pH ที่มีจุดสมมูลก็คือประมาณ 7 นั่นเอง ดังนั้นในการเลือก indicator ที่เหมาะสมเราก็มาเลือก indicator ที่มีช่วงการเปลี่ยนสีที่ใกล้เคียง นั่นก็คือมีฟีนอฟทาลีนค่ะ ซึ่งมีค่า pH ประมาณ 8.3 ถึง 10 แล้วก็เมทิลออเรนจ์ค่ะ ก็คือ pH อยู่ที่ 3 ถึง 4.4 นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการไทเทรตระหว่างกรดแก่และเบสอ่อนค่ะ ในการไทเทรตนี้นะคะ เราจะใช้แอมโมเนียซึ่งเป็นเบสอ่อนไปไทเทรตด้วยกรดไฮโดรคลอริกค่ะ จะได้สารละลายผสมที่มีสมบัติของกรดนั่นเองนะคะ pH ของสารละลายที่จุดสมมูลจะต้องมีค่าน้อยกว่า 7 จากสมการที่เห็นนะคะก็คือเราเอาไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียใช่ไหมคะ จะเกิดเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ ดังเช่นในรูปภาพนี้นะคะ เราจะใช้สารละลายมาตรฐานก็คือเป็นไฮโดรคลอริก และสารละลายที่ต้องการจะทราบความเข้มข้นก็คือแอมโมเนียนั่นเอง ในการไทเทรตสารละลายกรดแก่นะคะ และเบสอ่อน ช่วง pH ที่มีการเปลี่ยนสีจะอยู่ที่ 3 ถึง 7 ค่ะ pH ที่จุดสมมูลนะคะจะมีค่าน้อยกว่า 7 indicator ที่เหมาะสมก็คือจะมีอยู่ 2 ตัวนั่นก็คือ methyl orange นะคะ ซึ่งมี pH 3.0 ถึง 4.4 ค่ะ กับ bromophenol blue นะคะ ก็คือ pH เท่ากับ 3.0 ถึง 4.6 ค่ะ เรามาดูกราฟที่แสดงการไทเทรตของสารละลายแอมโมเนียกับไฮโดรคลอริกกันค่ะ กราฟจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือปริมาตรของสารละลายที่เราใช้ในการไทเทรตก็คือไฮโดรคลอริกเป็นสารละลายมาตรฐานนั่นเองค่ะ จุดที่กรดกับเบสนะคะทำปฏิกิริยากันพอดี หรือเราเรียกว่าจุดสมมูลหรือว่าจุดสะเทินนั่นเอง จะมีค่า pH น้อยกว่า 7 ค่ะ ต่อไปเรามาดูการไทเทรตระหว่างกรดอ่อนและเบสแก่กันบ้างนะคะ สมมุติว่าเราใช้กรดอ่อนก็คือกรดอะซิติกนะคะ มาทำการไทเทรตด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบสแก่ค่ะ จะได้สารละลายผสมที่มีสมบัติเป็นเบส ค่า pH ของสารละลายที่จุดสมมูลจะมีค่ามากกว่า 7 ค่ะ จากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่านะคะ เราเอากรดอะซิติกใช่ไหมคะมารวมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์สิ่งที่ได้ก็คือโซเดียมอะซิเตตกับน้ำนั่นเองนะคะเช่นเคยค่ะสิ่งที่อยู่ด้านบนนะคะก็คืออยู่ในบิวเรตจะเป็นสารละลายมาตรฐานซึ่งจากข้อกำหนดเราบอกไว้ว่าให้มาไทเทรตด้วยสารละลายเบสแก่นั่นเองนะคะและข้างล่างก็คือสารละลายกรดอะซิติกนั่นเองค่ะการไทเทรตระหว่างกรดอ่อนและเบสแก่นะคะช่วง pH ที่เปลี่ยนก็คือประมาณ 7 ถึง 11 ค่ะ pH ที่จุดสมมูลจะมากกว่า 7 ดังนั้น indicator ที่เหมาะสมกับการไทเทรตระหว่างกรดอ่อนและเบสแก่จึงเป็นฟีนอฟทาลีนค่ะซึ่งมีค่า pH 8.3 ถึง 10 นั่นเองนะคะถามว่าทราบได้อย่างไรนี่ไงคะเราเอาข้อมูลมาพอตกราฟค่ะเราก็จะเห็นรูปกราฟที่เป็นรูปตัว S นะคะและสังเกตเห็นไหมคะว่าจุดสมมูลหรือว่าจุดสะเทินของปฏิกิริยานี้นะคะจะมีค่ามากกว่า 7 นั่นเองค่ะการเลือก indicator ในการไทเทรตกรดเบสนะคะเราจะมีวิธีการเลือกอย่างไรในการเลือกนั้นนะคะเราจะสังเกตจากกราฟของการไทเทรตค่ะโดยจะเอามันมาช่วยในเรื่องของการเลือก indicator ที่เหมาะสมเพราะว่ากราฟนะคะจะแสดงค่า pH ของสารละลายขณะที่เราทำการไทเทรตตั้งแต่ก่อนจุดสมมูลที่จุดสมมูลแล้วก็หลังจุดสมมูลค่ะซึ่งจุดที่ pH ของสารละลายเปลี่ยนแปลงมากนั้นนะคะมันเป็นจุดสมมูลใช่ไหมคะเราก็จะสามารถเลือก indicator ที่เหมาะสมกับคู่ปฏิกิริยาของกรดเบสนั้นๆได้ค่ะจุดสมมูลคืออะไรนะคะทบทวนนิดหนึ่งจุดสมมูลก็คือจุดที่สารละลายกรดและเบสทำปฏิกิริยากันพอดีค่ะจุดยุตินะคะก็คือจุดที่ indicator มีการเปลี่ยนสีซึ่งเราต้องทำการหยุดการทดลองนั่นเองนะคะจุดยุตินั้นจะมีค่าใกล้เคียงจุดสมมูลนี่คือวิธีการเลือกใช้นะคะหาก indicator ชนิดไหนนะคะมีจุดยุติใกล้เคียงกับจุดสมมูลแสดงให้เห็นว่า indicator ตัวนั้นเหมาะที่จะใช้ในการไทเทรตนั่นเองนะคะจะบอกช่วง pH ของ indicator ที่เลือกใช้จากไหนก็คือในการพิจารณาเลือก indicator จากกราฟของการไทเทรตเราจะมาดูค่ะวิธีการเลือกใช้นะคะจะแบ่งตามปฏิกิริยาของสารระหว่างกรดกับเบสดังต่อไปนี้ค่ะถ้าเป็น indicator นะคะที่เหมาะสำหรับปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่นะคะอย่างที่เราทราบไปข้างต้นแล้วนะคะว่าการไทเทรตระหว่างกรดแก่กับเบสแก่เนี่ยจะมีค่า pH หรือที่จุดสมมูลอยู่ที่ pH เท่ากับ 7 หรือใกล้เคียงกับ 7 ดังนั้นเมื่อจากกราฟนะคะฝั่งทางขวามือนะคะเราเห็นว่าจุดที่เหมาะนะคะก็คือที่ ปริมาตรสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้คือ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยนะคะค่า pH ของสารละลายเท่ากับ 7 คนที่เหมาะคือใครคะ จากกราฟนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าเขาใช้ตัว indicator เนี่ย2ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือฟีนอฟทาลีนกับ bromcresol green นะคะ ดังนั้นเราจะพิจารณาก็คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยมี pH เท่ากับ 7 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นคนที่ใกล้เคียงก็คือฟีนอฟทาลีนซึ่งมีค่า pH ประมาณ 8 เรามาดูตัวอย่างของการคำนวณบ้างนะคะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลาร์จำนวน 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อไทเทรตด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 1 โมลาร์จำนวน 50.01 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาค่า pH ของสารละลายผสม ฉะนั้นจากการทำแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องมารู้เกี่ยวกับเรื่องของหาจำนวนโมลก่อนค่ะ เพื่อมาเปรียบเทียบนั่นเองนะคะเราทำการหาจำนวนโมลทั้งของกรดไฮโดรคลอริกและโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ จากสูตรจำนวนโมลเท่ากับ CV นั่นเองนะคะ เมื่อเราหาออกมาแล้วนะคะ ก็คือเราจะได้จำนวนโมลของกรดไฮโดรคลอริกเท่ากับ 0.05 โมล และจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 0.05001 โมล จากนั้นเราก็มาเปรียบเทียบค่ะ สารหมดกำหนดปฏิกิริยานะคะ ฉะนั้นจากสมการจะเห็นได้ว่า เราใช้อัตราส่วนระหว่างไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฮโดรคลอริก 0.05 โมล เราก็ต้องใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.05 โมลเช่นเดียวกัน แต่จากที่เราคำนวณมาเนี่ยปรากฏว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มีจำนวนโมลเท่ากับ 0.05001 โมลใช่ไหมคะ ฉะนั้นคนที่หมดคือใครคะ คนที่หมดก็คือกรดไฮโดรคลอริกนั่นเอง ดังนั้นจึงเกิดสารเหลือของโซเดียมไฮดรอกไซด์ในสารละลาย ซึ่งเหลือเท่าไหร่ ก็เอา 0.05001 ลบด้วย 0.05 นะคะ ฉะนั้นจะเหลือก็คือ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลนั่นเองนะคะ นี่คือเราได้จำนวนโมลของสารเหลือเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาสารเหลือเนี่ยไปคำนวณค่ะ แต่ก่อนจะไปคำนวณอย่าลืมนะคะว่าในการคำนวณหาค่า pH เราจะต้องใช้ความเข้มข้นหน่วยเป็นโมลาร์นะคะ ตอนนี้เราได้แค่จำนวนโมลยังเหลือปริมาตรค่ะ ดังนั้นนะคะ เนื่องจากสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือว่า โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นเบสแก่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันจะมีการแตกตัวได้ 100% หากว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เหลืออยู่ที่ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมล แปลว่าพอแตกตัวมาแล้วนะคะ ก็จะได้ไฮดรอกไซด์ไอออน 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลเช่นเดียวกัน เราได้จำนวนโมลแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูที่ปริมาตร ปริมาตรของสารละลายทั้งหมดก็คือเอาทั้ง2ตัวรวมกันนะคะ จะประมาณที่ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรยังแทนค่าไม่ได้นะคะ อย่าลืมว่าในการคำนวณหาค่า pH เราต้องใช้ความเข้มข้นหน่วยเป็นโมลาร์ค่ะ ดังนั้นเราจะมาคำนวณหา N เท่ากับ CV ส่วนพันนั่นเองนะคะ แทนค่าเข้าไปค่ะ เราก็จะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 4 นั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะเอาไปหาค่า pH เนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เสนอวิธีการคิด 2 รูปแบบค่ะ 1. เราไปเปรียบเทียบกับการแตกตัวของน้ำ ถ้าน้ำเกิดการแตกตัวนะคะ ก็จะได้ไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนถูกไหมคะ เราทำการย้ายข้างก็คือจะได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ Kw ส่วนด้วยความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน นั่นก็คือ Kw เท่าไหร่นะคะ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 ส่วนด้วยความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นก็คือ 1 คูณ 10 กำลังลบ 4 ค่ะ แทนค่าออกมาค่ะ เราจะได้ความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนเป็น 10 กำลังลบ 10 ถูกไหมคะ แล้วจากนั้นเราก็ทำการ take log เข้าไปค่ะ เพื่อหาค่า pH นะคะ จะได้ pH ของข้อนี้เท่ากับ 10 นั่นเอง นี่คือวิธีที่ 1 ค่ะ แต่ถ้ามองว่าวิธีนี้ยากค่ะครูขอเปลี่ยนไปเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกัน ในเมื่อเรารู้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน เราหาค่า pOH ได้เลยไหมคะ ได้ค่ะ จากการ take log เข้าไปเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเรา take log เข้าไปแล้วนะคะ เราจะได้ค่า pOH ของสารละลายเป็น 4 แต่โจทย์ต้องการ pH เช่นเคยนะคะ ก็หาได้จากค่า pH คือ 14 ลบ pOH หรือลบ 4 นั่นเอง ดังนั้นปฏิกิริยานี้นะคะทำการไทเทรตมาเรียบร้อยแล้วจะได้ pH เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะง่ายใช่ไหมคะ การหาค่า pH ของสารละลายจากการไทเทรตด้วยการคำนวณนะคะ ตัวอย่างเช่นเราทำการไทเทรตโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.1 โมลาร์กับอะซิติกเข้มข้น 0.1 โมลาร์ปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ จะเห็นได้ว่าจากตารางนะคะ ปริมาตร 50 เนี่ยจะมี pH ของสารละลายอยู่ที่ 8.72 ใช่ไหมคะ เมื่อเราทำการพอตกราฟ เราจะเห็นว่าปริมาตร 50 ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ pH ที่เป็น 8.72 คือใกล้กับใครคะ ใกล้กับฟีนอฟทาลีนนั่นเอง ฉะนั้นปฏิกิริยานี้นะคะ ตัวที่เหมาะจะเป็น indicator ก็คือฟีนอฟทาลีนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะทีนี้เรามาดูนะคะคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ จากกราฟจะเห็นได้ว่าที่จุดสมมูลของ pH ของสารละลายเนี่ยจะมีค่ามากกว่า 7 ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะซิติกทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์เกิดเกลือโซเดียมอะซิเตตถูกปะฉะนั้นนะคะเมื่อเรานำเอามาเขียนสมการ ก็จะกลายไปเป็น CH3COOH บวกกับ NaOH กลายไปเป็น CH3COONa บวกน้ำนั่นเองนะคะฉะนั้นเราสังเกตเห็นค่ะว่าโซเดียมอะซิเตตนะคะ จะละลายน้ำได้ดี พอละลายน้ำได้ดีเกิดอะไรขึ้น จะเกิด CH3COO ลบกับโซเดียมไอออนนั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาทำปฏิกิริยาต่อค่ะ เราลองเอาไอออนลบของกรดนะคะ มาทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสก็คือมาทำปฏิกิริยากับน้ำจะเกิดอะไรขึ้น เกิดเป็นกรดอะซิติกแล้วก็ได้ OH ลบเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะจากปฏิกิริยานี้เกลือที่เกิดขึ้นจะมีสมบัติเป็นเบสนั่นเองนะคะ สำหรับอะซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.1 โมลาร์นะคะที่ครูสรุปไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือฟีนอฟทาลีนนะคะจะเหมาะมากเลยค่ะกับคู่นี้นะคะเพราะว่าฟีนอฟทาลีนจะเปลี่ยนสีที่ช่วงจุดสมมูลพอดีโดยที่โบโมไทมอนบลูเนี่ยอาจจะใช้เป็น indicator ได้ค่ะแต่ว่า เราต้องใช้สีมาตรฐานเนี่ยเทียบนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างของการคำนวณค่ะเมื่อเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.01 โมลาร์จำนวน 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในสารละลายกรดอะซิติกเข้มข้น 0.01 โมลาร์จำนวน 50 มิลลิลิตรค่ะสารละลายที่ได้มี pH เท่าไหร่เมื่อกำหนดค่า K ของกรดอะซิติกที่ 25 องศาเท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5ไปอย่างไรเนาะทีนี้ข้อนี้นะคะฉะนั้นไปดูวิธีทำค่ะก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องหาจำนวนโมลของสารละลายเพื่อหาสารกำหนดปริมาณเหมือนเดิมค่ะเราจะได้เป็น จำนวนโมลของกรดอะซิติกนะคะจากการหาเรียบร้อยจากสูตร N เท่ากับ CV เท่ากับ 0.05 โมลและจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 0.003 โมลนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็มาคิดเทียบเหมือนเดิมค่ะจากสมการอัตราส่วนคืออะไรคะ1ต่อ1นั่นเองนะคะใครที่มีค่าน้อยกว่านั่นก็คืออะไรคะโซเดียมไฮดรอกไซด์หมดก็เอามาหาสารกำหนดปริมาณนะคะฉะนั้นคนที่เหลือคือใครคนที่เหลือก็คือกรดอะซิติกแล้วเหลือเท่าไหร่ล่ะก็เอา 0.005 ลบด้วย 0.003 ค่ะจะเหลือ 0.002 โมลนั่นเองนะคะและมีโซเดียมอะซิเตตเกิดขึ้นถามว่าเท่าไหร่คือ 0.003 โมลนะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นปริมาตรคืออะไรคะปริมาตรของสารละลายคือเอา 30 บวกด้วย 50 นั่นก็คือปริมาตรรวมเป็น 80 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะคราวนี้เราก็มาหาความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ค่ะ จากสูตรเดิมนะคะ N เท่ากับ CV ส่วนพันแทนค่าเข้าไปเราก็จะได้ความเข้มข้นของสารละลายออกมานะคะสารละลายในที่นี้ก็คือกรดอะซิติกดังนั้นนะคะตัวที่เป็นของโซเดียมอะซิเตตก็มีค่า 0.0375 จากการแตกตัวของกรดอะซิติกนะคะจะได้อะซิเตตไอออนกับไฮโดรเนียมไอออนเกิดขึ้นใช่ไหมคะทีนี้เมื่อภาวะสมดุลเนี่ยเราสังเกตเห็นนะคะว่าที่สมดุลจะมีความเข้มข้นของกรดอะซิติกอยู่ที่ 0.025 ใช่ไหมคะและเกิดอะซิเตตขึ้นมาคือ 0.0375 เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเราไม่ทราบแทนค่าด้วยตัวแปรนะคะ เราก็จะมาหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนค่ะ โดยหาได้จากสูตรค่า K นะคะ K เท่ากับความเข้มข้นของอะซิเตตไอออนคูณด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ส่วนด้วยความเข้มข้นของกรดอะซิติกนั่นเองค่ะ แทนค่าเข้าไปนะคะ เราจะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเกิดขึ้นเท่ากับ 1.2 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลาร์ เมื่อเราทราบความเข้มข้นเรียบร้อยแล้วทำไงต่อคะ เราต้องการค่า pH ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราไป take log เข้าไปนะคะ จากนั้นเราทำการถอดค่าตามความรู้เลยค่ะ เราก็จะได้ค่า pH เท่ากับ 4.2 นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูคู่ที่ 3 ค่ะ indicator ที่ใช้สำหรับปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่และเบสอ่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของค่า pH ในขณะที่มีการไทเทรตเบสอ่อนนั้นนะคะ อย่างเช่นแอมโมเนียรวมกับไฮโดรคลอริกจะค่อยๆลดลงค่ะ เมื่อใช้ไฮโดรคลอริกเป็นสารละลายมาตรฐานนะคะ และที่จุดยุติก็จะได้เกลือแอมโมเนียมคลอไรด์เกิดขึ้น มีค่า pH น้อยกว่า 7 ใช่ไหมคะ ในการไทเทรต 0.1 โมลาร์แอมโมเนียกับ 0.1 โมลาร์ไฮโดรคลอริก จะได้กราฟดังรูปค่ะ เรามาดูตัวอย่างในการคำนวณนะคะนำสารละลาย HA ค่ะ ซึ่งเป็นกรดอ่อนชนิดหนึ่ง ปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร ไปไทเทรตกับสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีความเข้มข้น 0.15 โมลาร์ พบว่าเมื่อเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป 12 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะทำให้สารละลายที่ได้เนี่ยมี pH เท่ากับ 7 ค่ะ และเมื่อเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปจำนวน 16 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะถึงจุดยุติพอดี สารละลายกรดชนิดนี้จะมีความเข้มข้นเริ่มต้นเท่าใด และการไทเทรตกรดเบสคู่นี้นะคะ ควรใช้ indicator ชนิดใด เมื่อกำหนดให้ค่า Ka ของกรดอ่อน มีค่าเท่ากับ 1.7 คูณ 10 กำลังลบ 6 log 1.68 มีค่าเท่ากับ 0.23 และช่วงค่า pH ตามตารางค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเราจะต้องมาหาจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ จากสูตร N เท่ากับ CV ส่วนพันนะคะ เราจะได้จำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่จุดยุติเท่ากับ 0.0024 โมลค่ะ และเมื่อเราสังเกตจากสมการการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสนะคะ จะเห็นว่าอัตราส่วนโมลของสารทั้งสองตัวนี้นะคะจะเป็น 1 ต่อ 1 ดังนั้นถ้าเราทราบจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็แสดงว่าจำนวนโมลของ HA นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 0.0024 โมลด้วยเช่นกันค่ะ เราจะมาหาความเข้มข้นเริ่มต้นของกรด HA กันค่ะ โดยกำหนดให้ค่าความเข้มข้นเริ่มต้นของ HA นั้นเป็นตัวแปร x นะคะ เราจะหาค่าความเข้มข้นของสารตัวนี้นะคะ จากความสัมพันธ์ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ค่ะ โดยที่ C1 นะคะ เราไม่ทราบค่านั่นก็คือเราติดค่า x เอาไว้นั่นเองนะคะ คูณกับค่า V1 คือ 50 ส่วนด้วย 1,000 คือทำให้เป็นลิตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ C2 เท่ากับ 0.15 คูณกับค่า V คือ 16 ส่วนด้วย 1,000 เช่นกันค่ะ เราก็จะได้ค่า x ออกมาซึ่งก็คือค่าความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดชนิดนี้เท่ากับ 0.048 โมลาร์นั่นเองค่ะ สังเกตการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะคะ เราจะได้ HA กับไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะเราจะต้องไปหาค่า pH ของสารละลาย เพื่อจะระบุได้ว่าการไทเทรตระหว่างคู่กรดเบสนี้เราจะใช้ indicator ตัวใดนะคะ โดยที่เราทราบความเข้มข้นเริ่มต้นของสารละลาย A ลบไปแล้วนะคะ ก็คือ 0.048 และที่ภาวะสมดุลเราจะได้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้นเท่าใด เราจะไปหาจากความสัมพันธ์นะคะของค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานะคะ โดยที่เราจะไปหาค่า Kb ได้จากความสัมพันธ์ของ Kw ส่วนด้วย Ka ที่เราต้องหา Kb ก่อนเพราะอะไร เพราะว่าโจทย์เนี่ยได้มีการกำหนดค่า Ka ของกรดอ่อนมาก่อนแล้วนะคะ นั่นก็คือ 1.7 คูณ 10 กำลังลบ 6ส่วน Kw นั้นเราทราบค่าอยู่แล้วค่ะ ค่าการแตกตัวของน้ำคือ 1 คูณ 10 กำลังลบ 4 แทนค่าเข้าไปนะคะ ตามสูตรจะได้ค่า Kb ออกมาเท่ากับ 5.88 คูณ 10 กำลังลบ 9 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนค่ะ โดยหาได้จากความสัมพันธ์ Kb เท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะคะ เราก็จะนำค่าต่างๆนั้นมาแทนค่าตามสมการนะคะ จะได้เป็นค่า Kb เราทราบแล้วก็คือ 5.88 คูณ 10 กำลังลบ 9 ค่ะ เท่ากับค่าความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ซึ่งเรายังไม่ทราบนะคะว่าเกิดขึ้นเท่าใดนะคะ เราก็จะติดค่าตัวแปรเป็นค่า x เอาไว้ค่ะ ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็คือ 0.048 ลบ x นั่นเองค่ะ เมื่อเรามาพิจารณาค่า Ka ของกรดนะคะ จากที่โจทย์ให้มา จะเห็นว่าค่า Ka ที่มีนั้นนะคะ จะมีค่าน้อยมาก เมื่อไปเปรียบเทียบกับความเข้มข้นเริ่มต้นของสาร ดังนั้นเราจะใช้ค่าความเข้มข้นของกรดเริ่มต้นนั้นเป็น 0.048 นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ค่าแล้วนะคะ ก็จะมาแทนค่าตามสมการก็คือ 5.88 คูณ 10 กำลังลบ 9 เท่ากับ x กำลัง 2 ส่วนด้วย 0.048 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้ค่า x นะคะออกมา 1.68 คูณ 10 กำลังลบ 5 ซึ่งค่า x นี้นะคะก็คือค่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วเราก็สามารถที่จะไปหา pH ได้ค่ะ โดยหาได้จาก pOH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ไอออน จากนั้นค่ะแทนค่าเข้าไปก็คือลบ log ในวงเล็บ 1.68 คูณ 10 กำลังลบ 5 ใช้ความรู้เรื่องของลอการิทึมในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ถอดออกมาค่ะ เราจะได้ค่า pOH เท่ากับ 4.77 นะคะ อย่าลืมว่า log 1.68 โจทย์ให้มาแล้วนะคะ และเมื่อเราทราบค่า POH กับการหา pH ก็ไม่ยากเลยเช่นกัน นั่นก็คือเราจะได้ pH จาก 14 ลบ POH หรือว่า 14 ลบ 4.77 นั่นเองค่ะ จะได้คำตอบเท่ากับ 9.22 และถ้าหากเราถามว่า indicator ที่เหมาะกับการไทเทรตกรดเบสคู่นี้คืออะไรนะคะ เราก็จะมาเปรียบเทียบกับค่าที่ได้ในตาราง นั่นก็คือ pH ที่ได้คือ 9.22 จะอยู่ในช่วงของฟีนอฟทาลีนค่ะ ก็คือ 8.3 ถึง 10 นั่นเองนะคะ ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะคะ ก็จะตอบว่าใช้ฟีนอฟทาลีนเป็น indicator นั่นเองนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุดท้ายฝากเอาไว้ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน อยากเรียนรู้แบบครบครัน มาพบกันใหม่กับเคมีคุณนกนะคะ สวัสดีค่ะ